สวัสดีครับผมจากเหตุการณ์เมื่อวานที่ <laughs> Devikins แกงเรานะ รอกันจนมาถึงเวลาไลฟ์แล้วอ้าวเลื่อนก็เขาประกาศก่อนแต่เราไม่ได้เฝ้าแหละเรามานั่งคุยกันอยู่ในไลฟ์สดเมื่อวานนะครับโดนแกงเลื่อนก็รอรอจนหลับคาคอมกันเลยทีเดียวนะครับผมจนได้รู้อีกทีนึงว่าจะทำการขายอีกทีนึงก็คือวันนี้ตอน 4 ทุ่มนะครับวันนี้แล้วก็ยังไม่รู้เลยวิธีการเข้ายังไงจนมีการเฉลยซึ่งข่าวอาจจะกรองหรือไม่กรองยังไงไม่รู้นะครับ ซึ่งนะผมไปเห็นจากในกลุ่มมานะครับ กลุ่ม Devikins Thailand พูดคุยนี่แหละครับ แล้วก็เอามาลองเข้าดูไม่รู้ว่าจริงแท้แค่ไหนนะ แต่เขาแคปมาจากหน้าจอที่ว่าน่าจะเป็นแอดมินพิมพ์ไว้นะครับ ก็ผมก็ลองเข้าดูนะ ปกติเราเข้ากันแบบนี้นะ ก็คือ Devikins อันนี้นะครับ แล้วก็เนี่ย devikins.com แบบนี้นะครับ แล้วกดตรงนี้นะครับ แต่มันไม่มีจนเนี่ยมันไม่มีที่จะเข้าไปซื้อนะครับ แล้วก็มีคนใน Discord นะครับ หรือน่าจะเป็นแอดมินเขาบอกมาให้พิมพ์คำว่า shop ลงไปข้างหน้า HOP แล้วก็จุดนะครับ แล้วก็ enter มันก็จะเจออย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็เจอหน้านี้แล้วครับ แล้วก็ connect wallet ครับ แล้วก็กด shop ได้เลยครับ ก็จะเจอหน้านี้ครับ แต่ปัญหามันยังไม่มีปุ่มซื้อนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอาจจะต้องอัปเดตหน้าจอนี้นะครับ ตอนที่เริ่มซื้อขายหรือเปล่า หรืออาจจะมีเมนูมาตอนนู้นเลยนะครับ ซึ่งหน้าจอนี้ใครดูก็จะรู้ว่าเป็นหน้าจอที่เดฟก็ทำการสอนเรากดเมื่อวานนะครับอ่ะทีนี้ใครๆระหว่างรอก็ซ้อมมือไปพลางๆ เดี๋ยวคงมีศึกในการที่จะจ่ายค่าแก๊ส <laughs> โอเคทุกคนตามนี้สวัสดีครับ